สวัสดีครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้เป็นเมนูคั่วกลิ้งหมูสับนะครับผมเป็นสูตรที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับเพื่อนๆเรียกว่าอร่อยทุกคำเผ็ดทุกคำเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบรสจัดจ้านนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบนะครับก็ใส่พริกน้อยๆนะครับผมแต่ละคำนี่คลุกข้าวร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะครับผมเคียงข้างด้วยไข่เค็มไข่ดาวหรือว่าอะไรก็ได้นะครับอร่อยครับอร่อยเดี๋ยวต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับสำหรับสูตรรสจัดจ้านสำหรับคนที่ชอบนะครับผมเหมาะกับทำขายและเป็นอาหารครอบครัวด้วยนะครับวัตถุดิบนะครับก็จะมีแตงกวาใบมะกรูดอ่าและที่ขาดไม่ได้ก็พริกคั่วกลิ้งนะครับผมแล้วก็มีหมูติดมันนะครับหมูติดมันวันนี้ไอ้ต้อมก็ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็พริกคั่วกลิ้งยี่สิบบาทนะครับผมผสมมาแล้วนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมด้วยกระเทียมนะครับอ่ากระเทียมอ่าพริกแดงพริกสวนนะครับอ่าล้างให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆกระเทียมก็สับเตรียมไว้นะครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับผมน้ำมันหอยอ่าพริกไทยป่นนะครับผมมีซอสปรุงรสนะครับก็เป็นสูตรเข้มข้นเข้าเนื้อของแม็กกี้นะครับผมแล้วก็มีส่วนของสูตรผัดกลมกล่อมก็มีนะครับเดี๋ยวนี้แม็กกี้เขาก็ทำขวดขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้จับด้วยความถนัดมือนะครับเป็นขวดสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อนๆครับผมอ่าแล้วก็สำหรับหมูนะครับล้างขยำเกลือให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ล้างน้ำเปล่านะครับล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับแล้วก็เอามาสับนะครับสับให้ละเอียดเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหตุที่ไอ้ต้อมใช้เนื้อหมูติดมันเพราะว่ามันจะทำให้ ไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับเพราะว่ามันมีมันติดมาเนาะนะครับผมแล้วพริกแดงพริกสวนก็หั่นซอยอย่างนี้นะครับอ่านี่ครับนี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับกระเทียมสับให้เรียบร้อยใบมะกรูดก็ซอยนะครับอ่านะครับ อ่านี่ครับ อ่านี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำนะครับไม่มีเวลาว่างก็ช้อปปิ้งในตะกร้า Shopee ของแอตอมนะครับผมซอสแม็กกี้นะครับผม อ่าอร่อยนะครับทำให้รสชาติของอาหารหอมนะครับและก็มีความอร่อยเข้าเนื้อและก็มีรสชาติที่จัดจ้านขึ้นนะครับผม อ่านี่ครับซอสแม็กกี้นะครับทั้งขวดเขียวขวดเหลืองนะครับเพื่อนๆเป็นขวดสี่เหลี่ยมนะครับอ่ามาลงมือทำกันเลยนะครับตั้งกระทะลงไปนะครับยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะครับตั้งกระทะลงไปเอาเนื้อหมูที่สับลงไปนะครับอ่า หลังจากนั้นค่อยเปิดแก๊สเบาๆนะครับเพื่อนๆน้ำมันเราไม่ต้องใส่นะครับผมเราเป็นการรวนไปเรื่อยๆพอ เอ่อมีความร้อนนะครับน้ำเขาจะออกมานะครับผมจากเนื้อหมูนะครับนี่ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยตักน้ำออกนะครับเพื่อนๆเราจะไม่ให้หมูอยู่ในกระทะแบบนี้นานๆนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งกระด้างนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ อ่านี่ครับ ทำแบบนี้เลยนะครับเพื่อน สังเกตว่าไม่มีน้ำมันเลยนะครับไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับผม อ่าจากนั้นก็ใส่ พริกคั่วกลิ้งลงไปเลยนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะครับ และตอนก็ใส่หมดเลยนะครับยี่สิบบาทนะครับผมเจ้านี้พริกแกงเขาอร่อยด้วยนะครับ เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งก็จะเป็นพริกแกงใต้นะครับเพื่อนๆ รสชาติก็จะจัดจ้านนะครับผม อ่าจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าไปให้ทั่วเลยนะครับ พอผัดคลุกเคล้าทั่วแล้วเพื่อนๆก็ชิมรสชาติด้วยนะครับว่าพริกแกงมีความเค็มไหมนะครับเราจะได้เติมเครื่องปรุงได้ถูกนะครับเพื่อนๆ มีความหอมฉุนนะครับ อ่าตามด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวนะครับ และซอสแม็กกี้ใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ เรียกว่ารสชาตินี่จัดจ้านมากครับเพื่อนๆใครที่ชอบทานเผ็ดนะครับผม เรียกว่าทานได้ทั้งวันเลยครับสองมื้อสามมื้อครับเพื่อนๆ อ่าส่วนเรื่องผักนะครับมีแตงกวา มีอะไรก็เอามาแก้มได้นะครับเพื่อนๆครับผมอ่าจากนี้ก็ใส่พริกแดงพริกสวนลงไปนะครับที่เราซอยไว้นะครับแอตตอมก็เพิ่มเติมน้ำตาลไปนิดนึงขาดหวานไปหน่อยนะครับ อ่าหยอดแม็กกี้ ลงไปนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นหน่อยนึงแล้วก็ โรยใบมะกรูดลงไปนะครับ อ่าแล้วก็ผัดคลุกเคล้าขยี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ <laughs> สำหรับใครที่ชอบเผ็ดนะเห็นแล้วหิวเลยนะครับเพื่อนๆครับ ทำเป็นอาหารกล่องขายได้นะครับหรือว่า เมนูนี้ตามร้านข้าวแกงก็จะมีนะครับร้านข้าวแกงปักใต้นะครับเพื่อนๆไอเหตุที่แอตตอมทำเยอะเพราะว่าทำเยอะแล้วคุ้มนะครับเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้เก็บไว้ได้หลายวันนะครับหรือว่าเวลาเราเดินทางไปไหนก็ใส่กล่องไป แวะทานตามจุดพักต่างๆได้นะครับเพื่อนๆอ่าเป็นเมนูที่ถนอมอาหารได้ดีเลยนะครับอ่าส่วนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตักใส่จานนะครับผมหอมมากครับหอมมากเลยนะครับผมอ่าเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับผมอ่าอร่อยครับอร่อยครับ ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกอ่าปริมาณน้อยๆหน่อยนะครับผมนี่ครับสีสันหน้าตานะครับผมทานเคียงคู่กับผักที่เราชอบนะครับเพื่อนๆอ่าจะเพิ่มเติมด้วยปลาทอดอ่าไข่เค็มไข่ดาวไข่เจียวอะไรได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับก็เรียกว่าแก้ความเผ็ดได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เคียงข้างด้วยพริกน้ำปลาสามรสนะครับอืมนะครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ ที่อาตอมแนะนำก็เป็นคั่วกลิ้งหมูสับนะครับ อ่านี่ครับ หอมฉุยนะครับ อ่าการันตีในความอร่อยนะครับทุกมื้อนะครับผม อ่าและก็คุ้มค่าและไว้นะครับและก็ประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับผมมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมีโอกาสที่ดีก็จะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆก็จะนำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมหรือว่าร้านอาหารอะไรที่อร่อยก็จะแนะนำเพื่อนๆไป ไปเที่ยวตามรอยแอตตอมนะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับสวยงามนะครับสถานนี้ที่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ